โอ้โห สบายดีพี่น้อง สบายดี มา มา มื้อนี้พี่น้อง BounMy สิพามาเอาบรรยากาศทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ก็สิมีตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อ โอ้โห แสงบ่อยากดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ กดเบิ่งไปกันเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีข้าวเหนียว นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวอยู่ทางลุ่ม เอามา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเนาะ บ่อนตั้งกล้องก็บ่อยากสะดวกปานใดพี่น้องเอ้ย แม่ค้าตำแซ่บหลาย กับปลาดุกปิ้ง ตัวใหญ่ๆ มานี่ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล มา มาพี่น้อง เปลี่ยนมุม เมื่อกี้นี่มุมบ่คัก มืดโพด มักมุมทุ่งนา มื้อนี้มาเบิ่งดินพี่น้อง ฮ้อนแน่เด้อพี่น้องเนาะ ไอ้น้อง ผักกะแยงเก็บอยู่นานี่ มา หอมคักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ คือเก่าพี่น้องมา สดส่ำใด เอา ขอแนะนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง สำหรับใครที่กินจุกกินจิกบ่ได้เนาะ กินเผ็ดกินเค็มบ่ได้เนี่ย กินแล้วมักเจ็บจุกเสียดแน่นเนาะ มีแนะนำให้เอาสมุนไพรตัวนี้ไปกินเนาะ แล้วจะรักษาປິ່นปัวให้เจ้าดีจากโรคกระเพาะนะ กลับมากินได้ทุกอย่างเนาะ